สวัสดีค่ะ พบกับ PGunstudio อี พี ที่ห้า
ก็ยังกลับมา
งาน
อยู่สู่เรื่องเดิม เรื่องของตุ๊กตาเนาะงานตุ๊กตา
<laughs> งานตุ๊กตาต่อ
แต่หัวข้อวันนี้จะคุยเรื่อง
งาน original จากค่ายเลยนะคะ
ใช่ อ่าเราก็ยกมีตัวอย่างให้ดูนะ อย่างน้องสองคนนี้
น้องสองคนนี้เป็น Smart Doll เนาะของคุณ Danny Choo จากญี่ปุ่นนะคะ
เป็นค่ายค่ายหนึ่ง
ใช่
สเกลหนึ่งต่อสาม
หนึ่งต่อสาม น้องสวยมาก แต่น้อง อ่า ผิวสีสีบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ น้องผิวสี
ใช่
คุณแดนนี่เนี่ย ของ Smart Doll เนี่ย ข้อต่อเขาข้อศอกอะไรเงี้ยก็เป็นสองจังหวะนะ ขาแขน body อ่ะ สวยเซ็กซี่มาก คือ คือถ้าได้เห็นของจริงอ่ะ ได้จับของจริงอ่ะ จะรู้ว่า body สวยมาก สวยกว่าบรายที่เราเคยเห็น สวยกว่าบาร์บี้ที่เราเคยเห็นอ่ะ
จับขยับเล่นเต็มไม้เต็มมือก็คือจับเปลี่ยนชุดจับอะไรก็จะรู้สึก
เออ
รู้สึกถึงความแบบขยับสนุก พาไปไหนก็ได้
เออ
อืม
งานของ Smart Doll จะแบบเนี้ยบจริงๆ เนี้ยบแบบ
อืม
อ่า ไม่ว่าจะแบบหน้า paint สี ผิวออกแบบสวยละเอียดพ่นสีมาดีมาก
แล้วก็เป็นงาน made to order
งาน made งานค่ายนี้จะเป็น made to order นะ body เปล่าประมาณหนึ่ง ให้มาประมาณหนึ่ง body เปล่า แต่ว่าคุณสามารถบอกค่ายได้เลยว่าคุณจะเอาสีผิวแบบนี้ ผมแบบนี้ ตาแบบนี้ ปากแบบนี้ ชุดแบบนี้ รองเท้าแบบนี้
อืม
คือคุณสามารถ add เพิ่มเข้าไปในค่ายได้เลยบอกเขา
ก็ ซึ่งต่อจากที่เราทำ อี พี ที่แล้วคือเรื่องงาน custom มันก็คือเป็นงานที่เป็น original ได้ คุณสั่ง original ได้ หรือคุณจะ custom ให้เขาทำให้เลย แต่เขาไม่ทำให้ฟรี คุณก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนี่คุณอยากได้อะไรเพิ่ม
ใช่
อยากได้สีผิว อยากได้ paint อยากได้ option แบบว่าน้องสามเต้า ผมเห็นมาแล้วใน <laughs> ใน original page เขาอยากได้น้องน้องหนุ่มนมสามเต้า ซึ่งเขาก็ทำให้มีหนุ่มนมสามเต้า ยังไม่พอ เป็นชุดบิกินี่สามเต้า รองรับกับหนุ่มนมสามเต้า ผมงงเลย
ก็คืองานของค่าย Smart Doll เนี่ยนะ เขาให้ add เพิ่มได้ทุกอย่างเลยนะ
อืม
บอกเขาได้ แต่ว่าทุกการ add ก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เพิ่มเงิน ใช่ หรือว่าจะทำเป็นแบบแนว iconic ก็ได้
อ่ะ เหมือน เหมือน body สองตัวนี้เนาะ น้องคนขวาเนี่ย เป็นใส่ชุดแบบ sport bra ซึ่งเป็นชุดปกติของเขานะ ไม่ ไม่ นี่คือชุดแบบ body ปกติของเขาเลย แต่ชุดซ้ายที่เป็นแบบชุดเดรสอะ ชุด ชุดประจำชาติเนี่ย <laughs> ก็คือเขา add on เข้าไปนะ มันก็จะเพิ่มค่าชุดเข้าไปอีก เพิ่มรองเท้าเข้าไปอีก อะไรเงี้ย ปกติน้องเขาจะไม่มี อันนี้คืองาน original แต่เป็น original ที่ add on มาจากค่ายเลย
อืมก็คือให้ให้ช่างค่ะให้ช่างเขาทำมาให้
ช่างของค่ายเขาเลย
ใช่หรือ
ไม่ใช่เป็นการแบบว่าไปจ้างช่างข้างนอก
เออช่างข้างนอกทำอันนี้คือก็คือ คิว ซี จากเขาแล้วก็ผมเห็นนะทำเป็นแนวหุ่นยนต์ก็ได้มีแขนปืบแขนเหล็กแขนกลตัว paint เป็นหุ่นยนต์ตาข้างหนึ่งบอดโหโหตัวเป็นกระแผลไฟไหม้โหแบบว่า
ตัวสีเขียว
ต้องไปดูในเพจเขา
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไปดูในเพจของนี่แหละน้อง Smart Doll นี่แหละ
เออ Smart doll เขาเขายังทำอยู่นะเขายังทำอยู่รา
เจ พี ลองลองเข้าไปดู แต่ราคาสูงคุณเห็นราคาคุณจะช็อก
ราคาสูงมาก
คือผมได้มาที่โกดังตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่ามันแพงแต่พอเรามารู้ราคาจริงของของเขาอ่ะ ดูถูกไปเลยดูถูกมากไปเลย
เออ ดูแบบเออ โอเคราคานี้ก็สมเหตุสมผล
ใช่ อืม จะเป็นสมผลที่จะจะต้องราคานั้นใช่ไหม
เพราะงานเขางานเขาพอมันเป็น
อืม
made to order ทุกทุก ทุกตัวทุกชิ้นน่ะไม่มีการซ้ำกัน
แทบจะไม่ซ้ำกันนะถูกป่ะ เพราะเวลาคนสั่งหนึ่งเขาอยากได้สีตาอาจจะสีผิวเดียวกันแต่สีตาไม่เหมือนกัน paint หน้าไม่เหมือนกันทาแก้มแดงไม่แดงมีกะไม่กะ คือกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนกับแต่ละคนก็จะมีความต้องชอบบางผมเห็นบาง body มีแบบวงพุงพุงด้วย
เอ
มีแบบอยากอยากชอบคนจ้ำม่ำหน่อย
อมีมี chubby มี chubby
chubby จ้ำม่ำพุงใหญ่ๆเออก็มี
อ่า
คือได้หมดเลยผมผมก็แบบโอ้โหคือก็แปลว่านี่คือเป็นงาน original ที่ผสมความ custom ในเหมือนในใน อี พี ที่แล้วไปด้วยเลยว่าเขา custom ให้ด้วย
เออเขาเขา custom ให้ตามที่ลูกค้าอยาก
เออ ลูกค้าสั่งเลย
สั่งเลยคือคุณจะเอาตาแบบนี้ หัวแบบนี้ผมแบบนี้
ใช่แต่เพิ่มเงิน
แต่ทุกการสั่งที่มันผิดไปจาก
ใช่ เพิ่มเงิน
body ปกติเนี่ย
body ปกติเออ
ก็คือเพิ่มเงินนะ
เพราะอย่างบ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 างเจ้าที่เราคุยกันในในใน อี พี ที่ที่แล้วนะก็คือเขาจะอันนั้นพวกนั้นบางอันเขา original แค่นั้นที่เหลือคุณต้องไปจ้างข้าง custom เองหรือจ้างช่างข้างนอก custom หรือ custom ด้วยตัวเองแต่เนี้ยเป็น original ที่เอ่อ made แบบว่า custom ให้ด้วย
Made to order จากเขาเลย
เหมือนคุณเหมือนคุณสั่งกะเพราบอกป้าว่าว่าใส่แครอทก็ได้อะไม่ใส่แครอทก็ได้อะคือกะเพราทุกทีจะไม่ใส่แครอทแต่อันนี้บอกป้าเพิ่มแครอทหน่อย add on หมูกรอบแล้วไข่ดาวไปด้วย
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคุณอยากทำอะไรก็บอกเขาแต่เสียตังค์แค่นั้นเอง
พอมันเป็นการ custom จากค่ายเลยแบบทำมาจากค่ายเลยอ่ะ ความละเอียดมันจะสูงกว่าไอ้ที่แบบเราไป
ที่ไปทำให้ข้างนอก
ไปจ้างช่างข้างนอกเนาะเพราะฉะนั้นน้องจะดูสมบูรณ์แบบในตัวเองเลย
อืม ใช่
สวยแบบที่
มันมันจะรู้สึกว่าไม่แปลกจาก concept เอางี้ถ้าเวลา custom บางทีจากข้างนอกเขา
เออ
custom มันอาจจะดูแปลกจาก concept เดิมแต่เขาจะมัน custom แล้วจะอยู่ใน concept ที่ที่เขาเขาทำไว้
ใช่
อืมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือพอมันทำจากค่ายเลยมันก็ดูสมบูรณ์แบบดูเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย ดูสวยดูเข้ากัน
อืม
แล้วน้องก็คือตัวแบบ สวยแบบขายาวสวยอะหุ่นแบบนางแบบอะไรเงี้ย
ใช่ ที่ผมเจอ custom ผมเพิ่งเห็นมาล่าสุดคืออะไรป่ะมีคน custom ฝรั่งเว้ย คือเหมือนเป็นโรคโรคไตอ่ะโรคไตหรือหรือหรือโรคตัดกระเพาะอะไรไม่รู้อ่ะเขาเจาะช่องท้องแบบว่ามีช่องหนึ่งเป็นกระเพาะปัสสาวะอีกช่องหนึ่งเป็นช่องอุจจาระคือผมงง custom แบบนี้คืออีหยังวะ
คนป่วย
หรือเขาเป็นคนป่วยคือแทนตัวเองอย่างเงี้ยเหรอคือแบบกรรมคือเขาทำด้วยอ่ะผมงงเลยผมดูฮะ
หรืออาจ หรืออาจจะไปจัดฉากให้เป็นคนป่วยก็ได้นะเออ
หรือให้ของขวัญคนป่วยหรือเปล่าอะไรแทนตัวแทนตัวอะไรเงี้ยคือแต่แค่เอี่ยงวะว่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
custom แบบนั้นก็ได้เหรอ <laughs> งง
แต่ว่าเวลาเวลาที่พอมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ในงานของค่ายเขาเองนะ มันก็จะสลับใส่ด้วยกันได้หมดนะ เช่นมือเช่นอะไรพวกเนี้ย
อืมมือ วิกผมอย่างเงี้ยมือวิกผมหัว
มือรองเท้า หัว
มันก็เออใช่
ผมอะไรพวกเนี้ย แล้วงานเขาจะเนี้ยบมากค่ายเนี้ย เนี้ยบแบบ เออถ้าถอดวิกให้ดูอ่ะ
อืม
จะเห็นเลยว่ามีความเนี้ยบของการทำค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ใช่
แล้วก็
แล้วก็ทนไม้ทนมือ
เออ
แต่ไม่ใช่ไปฟาดกับเหล็กกับปูน <laughs> คือ
แบบยกขาได้ร้อยแปด
เออ
ยกขาได้เก้าสิบองศาเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าสนุก
ใช่
ใช่แล้วก็แล้วก็แต่ไม่ใช่ต้องไป drop test แบบทนไม้ทนมือพี่เดี๋ยวผมจะเคลื่องจากตึกชั้นสิบลงมาเหมือน drop test ไอโฟนเนี้ยไม่ต้องขนาดนั้นเขาว่าทนไม้ทนมือคือเหมาะสมกับการเล่นไม่ใช่ไปฟาดกับเหล็กกับปูนไม่ได้โยนลงมาไอ้อย่างนั้นมันก็พังอยู่ดีใช่ไหมอืม
ไม่ใช่นะ ใช่ อันนี้ก็คือเล่นได้ไม่รู้สึกว่ามันก๊องแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หักแขนหักขาจัดท่าอะไรอย่างเงี้ยง่ายอ่ะ
แต่งานเนี้ยผมเห็นในไทยน้อยนะผมก็ไม่ค่อยผมยังไม่เห็นคนไทยรีวิวนะคลิปเนี้ยตัวเนี้ย
เออใช่
แต่ผมเห็นแต่รีวิวฝรั่งหรือว่าผมยัง search น้อยไปยังไม่เจอไม่เจอคนไทยรีวิวเลยนะ
อาจจะมีอาจจะมีคนเล่นก็ได้นะ ใครเล่นบอกเราหน่อย
อืม
เพราะว่า
เม้นหน่อยโชว์หน่อยอืม
เรายังไม่เจอเรายังไม่เจอใครเล่นงาน Smart Doll เลยในไทยอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นฝรั่ง
จริงงานมันออกมางานมันออกมาสี่ปีแล้วนะ
งานจริงๆงาน
อืม
Smart Doll เนี่ยมันมีประมาณสิบปี
ใหม่
แต่ว่า
อืม
คนทำเนี่ยเจ้าของค่ายอ่ะเขาเป็นสายอนิเมะมาก่อนนะ
อืม
เขาเขาเหมือนกับสายอนิเมะมาก่อน แล้วเขาก็มาทำค่าย Smart Doll ของเขาเลยอะไรเงี้ย
อืมใช่
ซึ่งที่มันบอกว่าหักแขนหักขาจัดท่าจัดทางได้ง่าย เพราะว่าข้างในน้องเนี่ยมีโครงนะ
ก็มีโครงอืม
แล้วก็เนื้อเนี่ยไม่ได้นิ่มจนเกินไป หมายถึงว่าแขนขาไม่ได้เกาะไม่ไม่ได้จับแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเป็น
ไม่เหลวอืม
soft vinyl ไม่ใช่นะ มันมันกึ่งกึ่ง soft กึ่งกึ่งพลาสติกแข็งอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าสวย
อืม แล้วก็ที่เห็นส่วนใหญ่นะจะเป็นฝั่งอเมริกายุโรปอ่ะสั่งจากญี่ปุ่นไปแต่ยังไม่ค่อยเห็นคนญี่ปุ่นกันเองหรือคนในเอเชียกันเองเล่นคือมันกลายเป็นไปฮิตที่ฝั่งอเมริกากับยุโรปมากออเดอร์ส่วนใหญ่ที่เห็นนะ
ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกัน
ก็จะเป็นไปทางนั้นเออ
แต่ว่าน้องค่อนข้างราคาสูง แล้วก็พอมันเป็น
อืม
made to order ทุกชิ้นเนี่ย มันก็เลยต้องรอคิวค่อนข้างนานหรือเปล่า อันเงี้ยไม่แน่ใจนะ
ใช่
ใครรู้บอกเราที เราก็อยากรู้เหมือนกัน
ถ้า original แบบไม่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  offer อะไรเยอะมันก็คงจะได้เลยมีในสต็อกอ่ะเพราะผมเห็นในเพจเขามีตัวตัวนี้แบบรูปตามรูปนี้มีสต็อกกี่ตัว เข้าใจป่ะแบบว่าเออถ้าคุณอยากได้รูปตามนี้อาจจะมีสักตัวสองตัวหรือห้าตัว ผมเห็นไม่เยอะ แต่ถ้าคุณจะ made to order อ่ะมันก็คงไม่มีถูกป่ะคุณต้องรอเขาทำ
ใช่เช่น เช่นน้องคนซ้ายเนี่ยใส่ชุดใส่ชุดเดรสเนี่ยน้องฟันเหยินนะนิดนึงมีฟันกระต่ายนิดนึง
อ่า เห็นเห็นไหมลำลายลำลาย
น้องก็เลยต้องต้องอาจจะต้องทำหน้าขึ้นมาสำหรับมีฟันกระต่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
น้องฟันกระต่าย ใช่ เออเบ้าเบ้าฟันกระต่ายอะไรเงี้ย
แต่ถ้า
ก็ส่วนอืม
ถ้าเกิดน้องคนขวาเนี่ยน้องก็
แล้วมีกระ
หน้าปกติ
จริงต้องซูมให้ดูจะน้องจะมีกระแต่น้องผิวผิวเข้มหน่อยก็จะไม่ค่อยเห็นกระ
เออ น้องผิวผิวสีอ่ะมันก็เลยจะดูอาจจะมองไม่ค่อยชัดนี่พยายามสาดไฟเข้าไปแล้วเพราะถ้าเอาไฟออกน้องจะแบบมองไม่ค่อยเห็นไง
เออ ใช่ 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 นะเราถ่ายตอนกลางคืนด้วยก็จะค้ำหน่อย
เออ
โอเคก็อืม
แต่ว่าใครใครสนใจงานนี้หรือเล่นงานนี้อยู่แล้วบอกเราหน่อยเราก็อยากอยากได้เพื่อน <laughs> อยากได้เพื่อนเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่า
อืมได้ความรู้เพิ่มเติมมีเพื่อน เพื่อนมา crossover อืม
น้องสวยจริงๆคือคือตัวเองอ่ะมีความรู้สึกว่าตอนไปเห็นครั้งแรกอ่ะแบบแบบหลงรักเพราะว่าน้องสวยแบบที่ขายาวหุ่นเป็นนางแบบมากดูดีแล้วก็สามารถหักแขนหักขาจัดท่าจัดทางได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันแบบก้องแก๊งอ่ะ
อืม หลงรักหลงรักแต่ติดเรื่องอะไรแพงว่ะ
<laughs> ตอนแรกคิดว่ามันแพง
แต่ ตอนแรกไม่มีข้อมูลว่าเฮ้ยแพงว่ะถามใครก็วางถามใครก็วางใช่ไหม
ใช่
แต่พอมาหาข้อมูลปุ๊บ
พอเราเข้าไปใน
รวบรวบ
เราในเราเข้าไปในเว็บไซต์ของค่ายอ่ะเราโอ้โหราคาสูงมากอ่ะแบบคือ
ของเขา ไม่แพงละโอเคเราเข้าใจละ
หลาย
อืม
แบบเออโอเคมันมันถูกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เรานึกว่าราคาที่ที่เราซื้อมาที่มาที่โกดังแพงเอาไม่แพงแล้วล่ะถ้าเราเห็นราคานั้นน่ะไม่แพงละ
เออ แล้วก็แปลกใจมากเพราะว่าเราอ่ะเล่นงานเล่นของเล่นอ่ะมามานานแล้วสักระยะหนึ่งไม่นานมากแต่เราไม่เคยเจองานของค่าย
ไม่เคยเห็นหลุดมาเลย
Smart Doll เลย
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นงานของค่าย Smart Doll นะ
ไม่นับแบบสั่งตรงเขามานะอันนี้คือนับจากมือสองอ่ะคือมือสองตามท้องตลาดอ่ะผมก็ก็อยู่ในยุทธจักรมาสี่ห้าปีนะก็ไปทุกตลาดไปทุกที่ไปทุกโกดังก็ไม่เจอ
แล้วเราไปทุกอาทิตย์
ใช่ไม่เจอในเว็บที่ขายในกลุ่มกันเองก็ไม่เจอคนขายก็เลยงงว่า
ส่วนใหญ่
งานนี้เขาไม่ทิ้งกันหรอหรือมันแพงมากจนเขาเก็บกันหมดอะไรหรือไงเงี้ย
เออส่วนใหญ่เราจะเห็นพวก บี เจ ดี บรายอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่งาน
บ่อยเยอะ ใช่
Smart Doll เนี่ยเราเราไม่เห็นเลยนี่คือครั้งแรกที่เราเห็นน่ะเออใครมีข้อมูลหรือใครเล่นงานนี้อยู่บอกเรานิดนึง <laughs> เออ
มันไม่เห็นเลยเออ เออ เจอที่ไหนบ่อยเราก็เจอคุณคุณก็ว่าเห็นบ่อยเงี้ยเจอที่ไหนบ่อยบอกเราด้วยเราอยากไปดู
ใช่
<laughs> เจอบ่อยเจอบ่อยพี่ผมเห็นเพียบเลยอะไรเออเออเออบอกหน่อยบอกหน่อย
อ่าบอกเรานิดนึงเพราะว่าเราเราเห็นน้องแล้วเราหลงรักเพราะว่าน้องสวย
อืม
body ดีแบบหุ่นเซ็กซี่มากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าถามผิวอะสีผิวอันเนี้ยมันก็ไม่เชิงว่าผิวดำไปเลยนะน้องมี body ที่คงถ้าเข้าเข้าไปดูในในค่ายเขาอะในเว็บไซต์อะมันมี body แบบดำไปเลยก็มีนะหรือตัวเขียวไปเลยก็มีนะ
เทาเทาเขียวเออได้ได้ทุกสี
เออคือแล้วแต่คุณจะบอกมันเป็นงานที่ made to order อะเอางี้
อืมอืมอืม
ค่ายเนี้ยทำงานแบบ made to order แต่ตัว plain ก็มี
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
ใครสนใจเล่นได้สวย
แล้วก็เหมือนจะเป็นตัวตัวดาราตัวแรกของเขาเหมือนจะชื่อมิมิไลตัวมิไลเดี๋ยวไว้ให้ดูอีกตัวหนึ่งยังทำไม่เสร็จได้มาเหมือนกันน้องมิไลเนี่ยอ่ามีโฆษณาแฝง
อ้าวนี่ <laughs>
ก็ซิล่า
โฆษณาแฝงลงก่อน
<laughs> หน้าแฝง โอเค
<laughs> โอเค
ก็เท่านี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ
ฝากไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าเราก็
อย่าลืม ครับ
ง่ายๆเนาะ คลิปนี้เรามาแนะนำน้องให้รู้จักค่าย Smart Doll
ตุ๊กตา รัวหน่อยช่วงนี้เพราะว่าได้มาติดๆ
เออ
เดี๋ยวจะเป็นลายอื่นบ้างแล้ว
ใช่
ไม่ต้องกลัวเผื่อใครติดตาม
ใช่ เรามีงานให้ให้ดูค่อนข้างเยอะอยู่
หลายลายหลายลาย พอดีช่วงนี้แบบว่า hot issue ได้มาเยอะ
<laughs> พอดีเราไปเจอน้องพอดีเนาะ เราก็เลยอยากจะแบบ
เออ อยากเล่า
มาชวนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยากเล่าของใหม่อ่าของใหม่ เดี๋ยวของของหลายๆอย่างในตู้เดี๋ยวก็มีจะหยิบมาเล่าให้ฟัง
ใครเล่นก็ฝากบอกเราหน่อยนะ
โอเค
เราอยากรู้ข้อมูลจริงๆ เพราะว่าที่เราหาข้อมูลได้ก็ประมาณนี้ มันฮิตในฝั่งอเมริกากันเยอะอะ
ได้ อืม
ฝั่งญี่ปุ่นอาจจะแบบมีประมาณนึง แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก
อ่า แล้วก็สุดท้ายฝากร้านไว้ด้วยนะ ลองเข้าไปดูสินค้ากันได้
อืม
ชื่อ ชื่อตามช่องเลยครับ บ้านส้ม เข้าไปดู อยากได้สินค้าไหนก็เรากดช่วยๆกันอุดหนุนหน่อย หรือไม่อยากได้ไหน เออ พี่ลองทักมาคุยกันดู
คุยกันได้ เออ
คุยกันในนี้นะ คุยกันในนี้คุยกันในนี้นะ
แล้วก็มี
<laughs> ในนู้นจะไม่รู้จักฉัน ไม่รู้จักเธอ
<laughs>
ใช่ไหม
เออ
แต้วแต่น่าแนวโอเค
โอเค วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้
อ่า บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้า
อี พี หน้าเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ
เดี๋ยวมาลุ้นอีกที นะ
วันนี้ก็บ๊ายบาย
จ้ะ บาย
สวัสดีค่ะ
บาย น้องบอกบ๊ายบาย ยิงยิงแล้ว ปิ้วปิ้ว น้องเขาปิ้วปิ้วแล้วซ้ายเป็นคนปิ้วปิ้ว คนขวาก็ตัว ซี มาแล้ว อ่า